สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการทดสอบ Chi-square นะครับ โดยใช้โปรแกรม SPSS นะครับ เนื้อหาความรู้เกี่ยวกับ Chi-square อื่นๆนะครับ ของผมได้ทำการอัปโหลดนะครับ ความรู้เกี่ยวกับ Chi-square อยู่ 3 เรื่องแล้วนะครับ เช่นการทดสอบ Chi-square ซึ่งจะให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้สถิติ Chi-square นะครับ คลิปที่ 2 เป็นการทดสอบ Chi-square ด้วยโปรแกรม Excel นะครับเราสามารถใช้ Excel ช่วยในการคำนวณค่า Chi-square ได้นะครับ ตัวที่ 3 เป็นการใช้สถิติ Chi-square ในงานวิจัยนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวอย่างนะครับว่า ลักษณะการนำเสนอลักษณะการ ตั้งชื่อ โครงการวิจัยหรือชื่องานวิจัยนะครับ การใช้วัตถุประสงค์นะครับคำถามวิจัย หรือการใช้ข้อความนะครับที่ เหมาะสมสำหรับการใช้สถิติ Chi-square เป็นในงานวิจัยนะครับ แล้วก็การนำเสนอตาราง Chi-square รวมทั้งการ แปลผลด้วยนะครับ ท่านสามารถติดตามได้ใน คลิปสุดท้ายนะครับสำหรับ ในคลิปนี้จะเป็นการทดสอบ Chi-square โดยการใช้โปรแกรม SPSS นะครับ ผมจำแนกเป็น 2 กรณีนะครับ กรณีแรกเป็นการใช้ข้อมูลปฐมภูมิ หรือข้อมูลที่ได้จากการสำรวจนะครับ ข้อมูลในลักษณะนี้นะครับจะสามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้เลยนะครับ กรณีที่ 2 เป็นข้อมูลทุติยภูมินะครับ หรือข้อมูลที่อยู่ในรูปตารางไขว้นะครับ ซึ่ง ข้อมูลในลักษณะนี้จะต้องทำการเตรียมข้อมูลก่อนนะครับ ซึ่ง การเตรียมข้อมูลจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือ ข้อมูลทุติยภูมิ 1 ตัวแปร และข้อมูลทุติยภูมิ 2 ตัวแปรนะครับ สำหรับส่วนแรกเราจะพูดถึงข้อมูลปฐมภูมินะครับ ข้อมูลลักษณะนี้สามารถทำการวิเคราะห์ได้ทันทีนะครับ เราจะใช้ข้อมูลนะครับที่ติดมากับเครื่องนะครับ ซึ่งเราสามารถ ดึงไฟล์นี้ได้จาก ในไดรฟ์ C นะครับ โปรแกรมไฟล์ IBM SPSS Statistics 20 นะครับ ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันอื่นนะครับ ตัวเลขนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ Sample English แล้วก็ Statistics นะครับ นี่เราจะใช้ไฟล์นี้นะครับเมื่อเปิดโปรแกรม SPSS แล้วก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้ทุกท่านนะครับไปที่ไฟล์ครับ เลือก Open นะครับ Data ครับ จากนั้นก็นะครับไปเลือกที่ Drive C นะครับ เลือก โปรแกรมไฟล์นะครับ หาโฟลเดอร์ที่เป็น IBM นะครับ SPSS Statistics 20 แล้วก็ Sample ครับ English ครับ แล้วก็หาไฟล์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว S ครับ Statistic นะครับ ถ้าเจอแล้วก็ Open ครับ เราก็จะได้หน้าตาลักษณะ เช่นนี้นะครับ ก่อนที่จะทำการวิเคราะห์นะครับ เรามาทำการคัดเลือกตัวแปรก่อนนะครับ มาที่ Data นะครับ เลือก Select Case ครับ เราเลือก เฉพาะนะครับผู้ที่มาติดต่อพนักงานนะครับ Contact with Employee นะครับ If condition is satisfied นะครับ เลือก if ครับ กำหนดให้นะครับ contact with employee เท่ากับ 1 ครับ นะครับ จากนั้นก็ continue ครับ ก็ตกลงครับ นะครับ ทีนี้ข้อมูลทำการนะครับ เลือกเอาเฉพาะ ผู้ที่ตอบแบบสอบถามนะครับ แล้วก็ มีการติดต่อพนักงานนะครับ เราจะกำลังจะดูความพึงพอใจนะครับ ของพนักงานในบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ที่ ทำการสำรวจความพึงพอใจนะครับ จากนั้นก็มาที่นะครับ descriptive ครับ cross tab ครับ เราเลือกนะครับ เลือกร้านในที่ row ครับ จากนั้นก็ไปเลือกนะครับ บริการ ความพึงพอใจในบริการนะครับ เป็นตัวคอลัมน์นะครับ จากนั้นก็ไปเลือกสถิติครับ เลือก Chi-square นะครับ ตกลงครับ continue ครับ แล้วก็โอเคครับ เราก็จะได้ ตารางออกมานะครับ ตารางนี้เป็นตาราง cross tab นะครับ ซึ่ง จะมีค่า Chi-square นะครับ สามารถ คำนวณค่า Chi-square ได้ อันนี้เป็นนะครับตารางนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ ด้านแถวนี้นะครับเป็น ร้านค้านะครับ 4 สาขานะครับ ร้านค้าของบริษัทขายปลีกแห่งหนึ่งนะครับ มี 4 สาขานะครับ แล้วก็ ด้านคอลัมน์นะครับเป็นความพอใจในบริการนะครับ ซึ่งจำแนกออกเป็น 5 ระดับนะครับ ตั้งแต่ความพอใจไม่พอใจมาก ไม่พอใจเฉยๆ พอใจบ้าง แล้วก็พอใจมากนะครับ รวมตัวอย่างทั้งหมดที่ทำการสำรวจก็คือ 293 รายนะครับ ก็แตกต่างกันไปตามละสาขานะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูนะครับ ว่า ผลการวิเคราะห์เพียร์สัน ไคสแควร์นะครับ เพราะว่า นะครับได้ค่า ไคสแควร์เท่ากับ 25.726 นะครับ Degree of Freedom เท่ากับ 12 นะครับ แล้วก็ significant นะครับ หมายความว่า ร้านค้านะครับ กับความพอใจนะครับ มีร้านค้าอย่างน้อย 1 ร้านนะครับ ที่มีความ พึงพอใจที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าเราดูด้วยสายตานะครับ เราก็จะพอเห็นคร่าวๆนะครับ ว่าอย่างร้านที่1นะครับ ไม่พอใจมาก 9 นะครับ 9 11 20 13 24 14 นะครับ แสดงว่าร้านนี้ พอใจมากกว่าไม่พอใจนะครับ ร้านที่ 2 24 15 นะครับ 18 14 17 แสดงว่าร้านที่ 2 นี่คนไม่ค่อยพอใจนะครับ มาดูร้านที่ 3 ครับ 6 6 18 11 15 จำนวนคนที่พอใจมีมากกว่าจำนวนคนที่ไม่พอใจนะครับ 10 ข้อร้านที่ 4 นะครับ 10 21 25 12 แล้วก็ 24 นะครับ ถ้าดูความพอใจนะครับ จะเห็นว่าร้านที่ 4 ก็คนพอใจมากกว่าคนไม่พอใจนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ จะเห็นว่าเมื่อดูไปภาพรวมแล้วร้านที่ 2 นะครับ จะต่างจากสาขาอื่นๆนะครับ ก็คือมีจำนวนคนไม่พอใจมากกว่านะครับ เมื่อเทียบกับร้านที่ 1 3 และ 4 นะครับ ซึ่ง ดังนั้นนะครับถ้านะครับฝ่ายบุคคลนะครับจะทำการพัฒนานะครับ อบรมคุณภาพการให้บริการนะครับ ควรจะนำ พนักงานในสาขาที่ 2 ไปทำการอบรมนะครับ พนักงานเพื่อเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้านะครับ เพราะว่าผลการสำรวจความพึงพอใจในบริการร้านที่ 2 เป็นร้านที่ได้คะแนนน้อยที่สุดนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการเตรียมข้อมูลนะครับ ทุติยภูมินะครับ แบบที่เป็น 1 ตัวแปรนะครับ ในการเตรียมข้อมูลนะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลในการวิเคราะห์เป็นข้อมูลทุติยภูมิที่มีการ วิเคราะห์หรือรวบรวมมาแล้วนะครับ ดังนั้นการจะวิเคราะห์ด้วย Chi-square ในโปรแกรม SPSS เราจำเป็นต้อง เตรียมข้อมูลหรือแปลงข้อมูลนะครับ ให้เหมาะสมสำหรับการวิเคราะห์ ซึ่งสภาพข้อมูลจะมี รูปร่างอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไป ลองทดลองทำกรอกข้อมูลใน SPSS นะครับ ทีนี้เราจะมาสู่การป้อนข้อมูลนะครับ ลงไปใน SPSS นะครับ สิ่งแรกเรามาที่ variable view นะครับ ตัวแรกเราพิมพ์เป็น day ครับนะครับ แล้วก็ enter นะครับ จากนั้นก็มาปรับที่ทศนิยมนะครับ ตัวนี้เป็นวันนะครับ เรามากำหนดค่านะครับกำหนดค่า variable นะครับ 1 นะครับ เรากำหนดค่าให้เป็นนะครับ sun นะครับ Sunday นะครับ 2 ครับ เรากำหนดให้เป็น Monday นะครับ 3 ครับ เรากำหนดให้เป็นนะครับ Tuesday นะครับ 4 ครับ Wednesday นะครับ แล้วก็ 5 นะครับ เป็น Thursday นะครับ 6 ครับ เป็น Friday นะครับ 7 ครับ เป็น Saturday นะครับ นะครับ ตอนนี้เกินมานิดนึงครับ Change นะครับทีนี้เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ continue ครับ เราก็ได้ 1 ตัวแปรแล้วนะครับ ทีนี้ตัวนี้มีมาตรระดับว่าเป็น nominal นะครับ ตัวต่อมาครับเป็น discharge ครับ นะครับ ข้อมูลเป็น discharge นะครับ เป็น numeric เราทศนิยมศูนย์ตำแหน่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจำนวนผู้ป่วยกลับบ้านนะครับ อันนี้ไม่ต้องเติมครับทีนี้เราก็พร้อมแล้วครับ มาที่ Data View นะครับ Data View เราก็เริ่มป้อนได้เลยครับ วันที่ 1 นะครับ 2 3 4 5 6 7 ครับ ทีนี้ก็มาที่ Discharge ครับ 44 78 นะครับ เราเอาข้อมูลนี้มากรอกนะครับ 90 นะครับ 94 นะครับ แล้วก็ 89 110 84 ครับที่ Data ครับ Weight Case ครับ Weight Case โดย Discharge นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เป็น Discharge นะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็ ตารางบอกว่าเราทำการ discharge ถ่วงตัวแปรแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาที่ analysis ครับ เลือกที่ non-parametric test ครับ chi-square ครับ ทีนี้เราก็ใช้อะไรครับ ตัว day ครับ มาเป็นตัวทดสอบนะ เราเลือก day เป็นตัวทดสอบครับ จากนั้นก็โอเคครับ ทีนี้ครับ เราได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นตารางวิเคราะห์นะครับ ของนะครับจำนวนการจัดแจงจำนวนผู้ป่วยกลับบ้านนะครับ ซึ่ง เป็นการเปรียบเทียบนะครับ กับค่าคาดหวังนะครับว่าจำนวนผู้ป่วยกลับบ้านเท่ากันทุกวันนะครับ ซึ่งผลการทดสอบพบว่า ค่า chi-square นะครับ significant นะครับ ซึ่งหมายความว่าจำนวนผู้ป่วยกลับบ้านไม่ได้เท่ากันทุกวันนะครับ มีความแตกต่างกันนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบ chi-square นะครับ ในลักษณะ การทดสอบสารูปสนิทดีนะครับ หรือ Goodness of Fit นะครับ อันนี้เป็นลักษณะการทดสอบ ไคสแควร์ 1 ตัวแปรนะครับ ทีนี้เราจะมาดูการทดสอบ ไคสแควร์ 2 ตัวแปรบ้างนะครับ ต่อมาเป็นการเตรียมข้อมูลครับสำหรับการทดสอบ ไคสแควร์ 2 ตัวแปรนะครับ ตัวอย่างจะเป็นการใช้ ตัวอย่างจากพฤติกรรมการใช้ยาเกินขนาดนะครับจำแนกตามเพศนะครับ ซึ่งในการ ที่จะนำข้อมูลตารางที่เป็นทุติยภูมินะครับนำไปกลับไปวิเคราะห์ใน ไคสแควร์ นะครับจำเป็นจะต้องแปลงข้อมูลนะครับ โดยที่กำหนดให้เพศชายเท่ากับ 1 เพศหญิงเท่ากับ2นะครับ แล้วก็ตัวแปรการใช้ยาเกินขนาดหรือ overdose นะครับ คือใช้เท่ากับ 1 ไม่ใช้เท่ากับ2ครับ ดังนั้นรูปร่างข้อมูลจะประมาณ ด้าน ขวามือนะครับ นี้เราก็มาทำการกรอกข้อมูลดูนะครับ เมื่อเปิดไฟล์ SPSS แล้วนะครับ เราก็มาที่ variable view ครับ ตัวแรกที่เราต้องการก็คือนะครับ gender ครับ สำหรับ number นี่จะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะครับนะ gender นะครับ ไม่มีทศนิยมครับ แล้วก็ตัวนี้ ค่าของตัวแปรนะครับ gender ก็คือ 1 เป็นเพศชายครับ male นะครับ add นะครับ 2 เป็น female ครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วก็โอเคครับ ตัวต่อมาครับ overdose นะครับ การใช้ยาเกินขนาด นะครับ แล้วก็ปรับเป็น0ตำแหน่งทศนิยมนะครับ กำหนดการกำหนดค่านะครับ variable นะครับ 1 ก็คือนะครับใช้ยาเกินขนาดก็คือ yes ครับ ตัวที่ 2 ครับ no ครับ ก็คือไม่ได้ใช้ยาเกินขนาดนะครับ จากนั้นก็โอเคครับ ทีนี้ เรา กำหนดค่าตัวแปรอีกตัวหนึ่งครับ frequency ครับ FREQ นะครับ เป็นทศนิยม0ตำแหน่งครับ นะครับ กำหนดค่าไม่ต้องครับโอเค ตัวนี้เป็นตัวแปรกลุ่มครับ overdose แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวแปรกลุ่มนะครับทีนี้มาดูนะครับ เราไปที่ data view นะครับ data view ก็เริ่มกรอกได้ครับ gender นะครับ 1 1 นะครับ เรากรอกเช่นเดียวกับตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ gender เป็น 2 2 นะครับ overdose 1 2 นะครับ แล้วก็ 1 2 นะครับ ความถี่นะครับ 1 5 4 9 5 1 112 เมื่อทำการกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ เราจำเป็นต้องทำการนะครับ ถ่วงน้ำหนักครับ มาที่ Data ครับ แล้วก็เลือก Weight Case นะครับ Weight Case ที่เราต้องการก็คือ Frequency ครับ ใส่ Frequency เข้าไปนะครับ จากนั้นก็ โอเค เราได้ weight ความถี่แล้วนะครับ ต่อไปก็ทำการวิเคราะห์ได้เลยนะครับ มาที่ Analysis ครับ เลือกที่ Descriptive แล้วก็ Crosstab ครับ นะครับกำหนดให้นะครับ row เป็น overdose column เป็น gender นะครับ จากนั้นก็มาที่สถิติครับ เลือก chi-square นะครับ ถ้าใครยังไม่ติ๊กก็ติ๊กนะครับ จากนั้นก็ continue แล้วก็ทำการโอเคได้ครับ นี่คือผลของการวิเคราะห์ นะครับ เราจะเห็นว่านะครับ ตารางที่เรานะครับ รันมานะครับ จะเป็นตารางเดียวกันกับตารางต้นแบบนะครับ ที่เราได้ทำการป้อนข้อมูลมานะครับ ก็คือ gender male ก็คือ 154 แล้วก็ 95 112 140 นะครับ ทีนี้ถูกต้องนะครับ ใช่ไม่ใช่นะครับ ทีนี้ผลการวิเคราะห์ก็พบว่านะครับ มี IN ทั้งหมด 501 นะครับ ไม่มีเคสเสียนะครับ ก็คือวิเคราะห์ทั้งหมดครับ จำนวนนะครับ การผู้ป่วยที่ใช้ยาเกินขนาดมี 266 คน มีไม่ใช้ยาเกินขนาด 235 นะครับ แล้วก็มีเพศชายตกเป็นตัวอย่าง 249 มีเพศหญิงตกเป็นตัวอย่าง 252 รวมทั้งหมด นะครับ 501 นะครับ เป็นผู้ที่ตกเป็นกลุ่มตัวอย่างนะครับ ผลการวิเคราะห์ Pearson Chi-square เราพบว่าได้ค่า Chi-square เท่ากับ 15.231 นะครับ Degree of Freedom เท่ากับ 1 นะครับ เนื่องจากว่า เวลาคำนวณ Degree of Freedom จะเป็น r ลบ1 c ลบ1คูณกันนะครับ r ลบ1คูณ c ลบ1นะครับ2ลบ1เหลือ 1 2ลบ1เหลือ 1 1คูณ1ได้ 1 นะครับ Degree of Freedom ก็เลยเท่ากับ 1 นะครับสำหรับค่า ระดับ significant นะครับที่จุด00นะครับ แสดงว่านะครับ significant อย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ จึงสรุปได้ว่านะครับ เพศนะครับสัมพันธ์กับการใช้ยาเกินขนาดนะครับ ถ้าดูโดยสายตาแล้วก็จะพบว่านะครับ เนื่องจากว่าจำนวนสัดส่วนใกล้เคียงกันมากนะครับ149 กับ 152 ต่างกันแค่ 3 นะครับ ถ้าดูโดยสายตาก็สามารถพอจะ สรุปได้คร่าวๆว่าเพศชายมีการใช้ยา เกินขนาดมากกว่าเพศหญิงนะครับ นี่คือผลที่ได้จากการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ ครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆของผมได้ผ่านทาง YouTube นะครับ ชอบใจกดไลค์ แบ่งปันเพื่อนกดแชร์ ติดตามกด Subscribe ครับ ขอบคุณครับ ยินดีรับคำถามข้อเสนอแนะและคำติชมผ่านช่องทางอีเมลนะครับ ตามอีเมลที่ให้ไว้ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ